สวัสดีครับชาว Socialcam ครับตอนนี้นะครับก็อยู่บนรถอาจารย์ตู่แล้วนะครับ นี่พลขับนะครับ เมื่อสักครู่อาจารย์ตู่ก็ไปรับอาจารย์เอ๋นะครับ ที่บ้านขีศรีสง่านะครับ
มันขี่มันนอกมา
แล้วก็ พอดีก็ได้ลายายๆแล้วก็ออกมาเลยนะครับผมนี่กำลังมุ่งหน้าสู่
กลางเมืองสารคาม
สุรินทร์นะครับผมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วงเวียนนะครับ
พระธาตุไซโก้ <laughs> เขาเรียกว่าพระธาตุไซโก้
เห็นไหม
วงเวียนในจังหวัดมหาสารคาม
หรูมาก นะครับผม ก็ตอนนี้นะครับรอบๆรอบๆเนี่ยถนนเนี่ยเขากำลังจัดต้อนรับเสด็จนะครับ ประเทศพระเทพจะเสด็จพวกนี้นะครับ มาประธานพระเอ้ยสร้างมันเถอะ
พระราชทานพระราชทานปริญญาบัตร
พอยากเว้ย เออนั่นละ
เออนั่นแหละ
<laughs> นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวอาจารย์เอกจะให้ดูความคืบหน้าต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าไปยังไงต่ออะไรยังไงต่อนะครับ งั้นเดี๋ยวไปก่อนแล้วกันนะครับไปแล้วบ๊ายบายพี่ตูบ๊ายบายลูกบ๊ายบายเออบ๊ายบาย
ขับรถ
ไปแล้ว